5 น้ำต้องห้าม ถ้าอยากผอมเร็วเลี่ยงได้เลี่ยงก่อนนะทุกคน ใครกำลังลดหุ่นลดน้ำหนักอยู่นะคะ หยุดได้หยุดก่อนนะคะ เพราะสิ่งนี้ทำพุงใหญ่ไม่รู้ตัวได้เลยค่ะ กด save กดแชร์คลิปนี้ไว้ได้เลยนะคะ อันที่ 1 น้ำหวานน้ำชงทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นชาเย็นชานมกาแฟใส่น้ำตาลน้ำอัดลมพลังงานสูงนะทุกคน 1 แก้วเนี่ยพลังงาน 200ถึง400 แคลเลยนะคะ แถมเป็นน้ำตาลที่ดูดซึมเร็วด้วยค่ะ น้ำตาลในเลือดเราก็จะสูงค่ะ พออินซูลินสูงเนี่ยร่างกายก็เก็บเป็นไขมันได้ง่ายนะคะ กินบ่อยๆเนี่ยน้ำหนักไม่ลงนะคะ อันที่ 2 น้ำยำค่ะ หลายคนชอบกินใช่ไหมคะ น้ำยำซดแซ่บๆนัวๆโซเดียมแรงมากนะคะ คือทั้งน้ำปลาน้ำตาลนะคะ ผลที่ได้ตัวจะบวมง่ายมาก แล้วตัวจะหนาขึ้นนะคะพุงป่อมแถมเป็นอุปสรรคทำให้น้ำหนักนิ่งได้เลยค่ะ อันที่ 3 น้ำซุปชาบูนะคะ ใครที่เป็นสายซดสายแซ่บนะคะ น้ำซุปก็เคี่ยวจากเนื้อสัตว์ที่ติดมันนะทุกคน ผ่านการใส่เครื่องปรุงแบบเค็มๆนะคะ โซเดียมก็จะสูง บางครั้งก็มีไขมันละลายออกมาในน้ำซุปด้วยค่ะ ใครที่กินหมดถ้วยนะคะ จะได้ทั้งไขมันได้ทั้งโซเดียมตัวบวมระบบเผาผลาญทำงานไม่ดีด้วยค่ะ อันที่ 4 น้ำผลไม้ แม้จะมาจากผลไม้นะคะ แต่ถ้าคั้นออกมาเหลือแต่น้ำมันคือน้ำตาลฟรุตโตสค่ะ ไม่มีไฟเบอร์ที่ชะลอการดูดซึมเลยนะคะ น้ำตาลก็จะขึ้นเร็วมาก ดูดปื๊ดเนี่ยน้ำตาลในเลือดก็ขึ้นเร็วเลยนะคะ อิ่มไม่นานด้วยค่ะ แล้วพวกนี้เป็นน้ำตาลฟรุตโตสนะคะ เวลากินแล้วเนี่ยร่างกายก็จะรีบเก็บเป็นไขมันค่ะ โดยเฉพาะที่ตับและหน้าท้องได้ง่ายกว่าน้ำตาลชนิดอื่นด้วยนะคะ อันที่ 5 ค่ะน้ำเมา ไม่ใช่แค่พลังงานสูงนะทุกคน แต่แอลกอฮอล์มันจะไปกดระบบเผาผลาญของร่างกายค่ะ ร่างกายจะหยุดการเผาไขมันแล้วไปเผาแอลกอฮอล์ของเราก่อนนะคะ พอเผาเสร็จเนี้ยคาร์โบไฮเดรตกับไขมันที่เรากินมาด้วยค่ะ จะถูกเก็บเป็นไขมันทันทีนะคะ นี่เลยเป็นสาเหตุที่ใครที่เป็นสายน้ำเมาเนี่ยพุงก็จะยุบยากมากๆนะคะ ปรับได้ปรับนะทุกคน ถ้าอยากกินนะคะ กินแบบพอดิบพอดีนะคะ หรือว่าเลี่ยงไปก่อนได้ก็จะยิ่งดีนะคะ เพื่อสุขภาพระยะยาว